สวัสดีครับ วิดีโอนี้เนี่ยผมก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับวิธีการติดตั้งบอร์ดรวมถึงการตั้งค่าบอร์ดเพื่อให้มัน run แบบ automatic ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะติดตั้งบอท Profitfirst เนี่ยผ่าน MetaTrader โฟร์ นะครับ ซึ่งถ้าคุณลงทะเบียนมาแล้วคุณสามารถโหลด MetaTrader โฟร์ จากโบรกเกอร์ของคุณเลยได้นะครับ ทีนี้เราก็กดเปิดขึ้นมา เวลาเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ คุณจะเข้ามาที่หน้ากราฟแบบนี้ ทีนี้สิ่งแรกที่คุณต้องทำก่อนก็คือ คุณต้องล็อกอินบัญชีต่างๆของคุณนะครับ ในช่องนี้ วิธีการล็อกอินทำยังไงครับ ก็เข้าไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็กด Open New Account นะครับ แล้วมันก็จะให้ search server ของคุณนะครับ ค้นหาว่าเซิร์ฟเวอร์ของคุณอยู่ที่อันไหนนะครับ Real เท่าไหร่ก็แล้วแต่ครับ ให้กดหาตรงนี้ ถ้าหาไม่เจอนะครับ ให้เข้ามาที่ตรงนี้ครับ Add New Broker ก็ใส่ได้เลยนะครับ ว่าคุณกำลังหาเซิร์ฟเวอร์ไหนอยู่ ทีนี้แล้วก็กดสแกน พอเลือกได้แล้ว อย่างเช่นอ่ะคุณอาจจะเลือกโบรกเกอร์ Real สามสิบ นะครับอ่า Exness Real สามสิบ ก็กดปึ๊บ เสร็จแล้วก็เข้ามาที่ตรงนี้ครับ Trade Account นี่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ username กับ password ของคุณลงไป พอใส่เรียบร้อยก็กด finish ได้เลย พอกด finish เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มันก็จะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้ขึ้นมา อ่า เสร็จแล้วนะครับให้เปิดกราฟนะครับ U E U R U S D อันนี้เป็นบัญชี Standard นะครับ แต่ถ้าเป็นบัญชีเซนจะเป็น E U R U S D C นะครับ ทีนี้หาได้ที่ไหน E U R U S D C ให้เข้าเป็น Simple ครับ แล้วก็หาตรงนี้ครับอ่า E U R U S D นะครับ มันจะอยู่ในหน้านี้นะครับ ซึ่งอันนี้บัญชี Standard คุณจะไม่เห็น คุณจะเห็น E U R U S D M นะครับ แต่ถ้าเป็นเซนมันจะขึ้นมาเลยครับ E U R U S D C อ่ะ เสร็จแล้วก็กดลากกราฟของ E U R U S D นะครับ เข้ามาที่นี่ฝั่งนี้นะครับ แล้วอย่าลืมตั้งตรงนี้นะครับครับ ให้ตั้งตรงนี้เป็น เอ็ม ห้า เสร็จแล้วให้คุณเอาบอทที่คุณได้ลงไว้วิธีการลงบอทก็เข้าไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ Open Data Folder เสร็จแล้วมันจะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาให้เข้าไปที่ เอ็ม คิว แอล สี่ ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็เข้าไปที่ Expert เสร็จแล้วก็คลิกครับ เสร็จแล้วก็เอานะครับบอทชื่อว่า Profitfirst นะครับ ลงมาในนี้นะครับ Copy มันลงมานะครับ ก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ปิดได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็เข้ามาที่ช่องตรงนี้นะครับ กดคลิกขวาแล้วกด Reset หนึ่งที ต้องเป็นช่อง Expert Advice นะ ตรงนี้นะ แล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ Reset หนึ่งที เสร็จแล้วบอทคุณก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ ชื่อ Profitfirst เสร็จแล้วก็เอา Profitfirst ลากเข้ามา ปึ้ง มันจะขึ้นตัวนี้ขึ้นมานะครับ ให้ติ๊กถูก สี่ อันนี้นะครับ ตามนี้เลยนะ ติ๊กถูกตามนี้เลยนะครับ สี่ อัน และคลิกค่า Input นะครับ ที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มาตั้งค่าครับ com อ่า common เนี่ย ตรงนี้นะครับ ให้ใส่เป็น false นะครับ ส่วน lot ตรงนี้นะครับ ตามเอ่อเขาเรียกอะไร ตามสเกลได้เลยนะครับ ถ้าคุณไปลงไว้เป็น หมื่น ยู เอส ดี เซนก็ใช้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ได้ แต่ถ้าคุณเป็น หนึ่งแสน ยู เอส ดี ก็ ศูน จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ซึ่งในนี้จะมีคู่มือบอกนะครับ ผมเขียนไว้ แล้วก็ Max Lot นะครับ ให้ตั้งเป็น หมื่น หมื่น ไปเลยนะครับ แล้วก็กดโอเค แล้วก็ Profit นะครับ ตรงนี้ Take Profit ให้ปรับเป็น ห้าสิบ นะครับ แล้วกด Enter เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ Close Friday นะครับ ให้ปรับเป็น True นะครับ กับ Open Money เอ้ย Monday นะครับ Open Monday ปรับเป็น True นะครับ ส่วน Max Trade นะครับ มันจะมีอยู่ สาม จุดให้ตั้งจาก สิบ เป็น สิบเอ็ด นะครับ เลื่อนลงมาอย่าลืมเลื่อนลงมานะ สิบ เป็น สิบเอ็ด นะครับ ทุกอันเป็น สิบเอ็ด ให้หมดนะ นะครับ อ่า ทีนี้พอปรับครบแล้วนะครับ ก็เช็ค false อ่า ห้าสิบ profit นะครับ อันนี้ปรับสเกลตามหลอดแล้วก็ true true สิบเอ็ด นะครับ max lot สิบเอ็ด max lot สิบเอ็ด max lot สิบเอ็ด นะครับ สามที่นะ แล้วก็กดโอเค เสร็จแล้วนะครับ บอทมันจะยังไม่ยิ้มนะครับ ให้กดหนึ่งทีนะครับ กด auto trade บอทก็จะยิ้มขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็รอให้มันจบ ห้า นาที เดี๋ยวบอทมันจะทำการเทรดออกไปนะครับ เดี๋ยวเรารอ ห้า นาที หลังจากนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบอทจะออกออเดอร์ไหมอ่ะตอนนี้บอทก็ออกออเดอร์แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ออกยังไงลองกลับไปเซตค่าดูนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะหรือถามเข้าไปที่แอดมินก็ได้นะครับ เดี๋ยวก็จะหาคำตอบกันนะครับ เพราะฉะนั้นวิดีโอนี้ก็สอนติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนใครอยากรัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็เปิดโปรแกรมที่เรียกว่า วี พี เอส นะครับ ก็สามารถเอาลงวิธีลงบอทเนี้ยไปลงใน วี พี เอส ได้เลยนะครับ ก็จะรันบอท ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ครับ